สวัสดีพี่น้องยายเมพามาหาเก็บผักพี่น้องจ้า หาอันเก็บผักไอ้ผักยังก็เก็บไปสั่นนี่ก็เห็นอันผักเสียนนี่พี่น้องจ้า พูดนะนี่แต่ผักเสียนมันขึ้นไหมพี่น้องผักเสียนขึ้นไหม สิพามาเก็บผักเสียนไปคั่นส้มอีกพี่น้องจ้า มันอันถอนบ่ได้เนาะเอามีดตัดเอาพี่น้องนี่ นี่ พูดนะ เด้อพี่น้องมาเก็บผักเสียนยายเมเออนี่ก่อน พูดนะ อ่อนๆอยู่ไหม พูดนะ งามคักงามเนี่ย ตัดเอาโลด พูดนะ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> งามเนาะ พ่อละดอนนี่ แต่พ่ออีกก็สิเก็บอีกคือเก่าคือวานบ่แต่มาไก่อยู่เด้พี่น้องมื้อนี้มันเลาะไก่อยู่ เป็นคอมเมนต์มาอยู่โอ้มักเขาเก็บมักเก็บปลามักเก็บผักป่ามักเขาป่าอยู่แต่ว่า ย่านป่าบ่กล้าเข้าป่าผู้เดียวว่าซั่นเพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง คิดดีทำดีเนาะแต่ยายเมฆอะ บางครั้งก็เข้ากับ ลูกกับหลานบางครั้งก็มาผู้เดียวคือกันล่ะพี่น้องจ้า เห็นบ่พี่น้อง กล้องมันคือเป็นตะล่มแท้ เห็นอยู่ทางโน้นพุ่น นี่ โอ้ยงามคักงามเนี่ย พุ่นน่ะพี่น้องงามงาม พ่อเราได้หลายล่ะ ได้หลายอีหลีได้มาดอนนี่งามพร้อม เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่อันแม่นผักเสียนอยู่บ่แม่นอยู่พี่น้องผักเสียนนี่นะ นี่เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นดอกเพิ่นขึ้นอันผักเสียนอันนี้นะเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นต้น ปีหน้าพุ่นแล้วพี่น้องนี่ขึ้นต้นนี่ แต่เฮาก็ไปกินได้พี่น้อง ไปเฮาก็ไปตัดออกอันแก่ๆเพิ่นน่ะเฮาก็เอาอ่อนๆเพิ่นเนาะ นะงามงามพี่น้องจ้า ไปคั่นส้ม เอาไปตากแดดไว้เพิ่นยุบแล้วเฮาจังอันให้เพิ่นอันยุบจักหน่อยเฮาจังคั่นส้มพี่น้องแซ่บคือกันจ้ะถ้าเฮาไปคั่นจังซี่เลยนี่เพิ่นสินั่น เว้าอีกก่อน เพิ่นสิอันมุนนะเฮาต้องอันตากแดดซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าบ่ตากแดดมันมุนตัวพี่น้องนี่ผักเสี้ยนอันนี้โอ้ นี่ ผักเสี้ยนฝรั่ง หาเบิ่งมองมาอีกพี่น้อง พุ่นนะเป็นกออยู่พุ่นหลายหลายพุ่น แม่นเบิดเด้อพุ่น งามนี่ คั่นส้มพี่น้องอันงามๆพุ่นเขียวๆพุ่น กล้องอันเป็น ยังงามคักพุ่นอยู่ใกล้ๆตะฟังห้วยพุ่น พุ่นหลายคัก สิเข้าไปเอาได้บ่นี่ ได้ผักยังก็เก็บแล้วพี่น้องจ้า นี่ ไปเอาไปปล่อยไว้ให้เพิ่นยุบซะก่อน นี่ ตัดเอาช่วงอ่อนๆจังซี่นี่ไปคั่นส้มพี่น้องแซ่บ ใบนี้โอ้ยตำแง่ หาเบิ่งมองใหม่พุ่น ตำแง่ นี่ งามเด้พี่น้อง ถอนเอาโลดบ่ต้องย้านจิบดอก ถอนไปเลยไม่ต้องกลัวจิบ ไปนี่เขาก็ตัดเอาจังซี่นะพี่น้องตัดเอาอ่อนๆเพิ่นนี่เขาก็ไปคั่นส้มเลยนี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ เราเบิ่งคือจังเพิ่นสิแก่สิแข็งซื่อเด้พี่น้องแต่หาเวลาคั่นส้มมันอ่อน อ่อนแซ่บคือหยังนี่พุ่นนะแม่นเบิดแล้วก็สิไปหาเอาที่งามๆจ้ะ นี่ ยุบลงก็ได้น้อยๆพุ่นน่ะหอมห่วยๆล่ะกินบักเสียน <laughs> ก็แม่นเด้เนี่ยพี่น้องนี่ เพิ่นทำบ่งาม ดอกเหลืองๆหาเบิ่งหม้องงามๆป้านี่ดิ นั่น เดี๋ยวจนหวนอยู่พุ่นน่ะ อุ๊บ คั่นส้มมันจะกินกับป่นพี่น้อง เพราะว่าอันตอนเพิ่นออกวังหันข้อยก็เก็บไว้หลายๆหันก็เอาไปสู่หมู่อยู่ต่างจังหวัดกินเบิดพี่น้องจ้า เจ้าของต้องมาเก็บเอาใหม่นี่เก็บเอาซุปจังซี่ไปคั่นก็ได้ กินได้คือกันจ้ะ เด้อพี่น้องมาเก็บผักเสียนน้ำยายแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายเมนี่เด้อพี่น้องพอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป สู่เบิ่งสู่มือสู่มือพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะ นี่ คุณน่ะ ผักกินได้ตัวหนึ่งเห็นบ่ กอหนึ่งโอ้หอม หอมห่วยๆเหรอ คุณน่ะงามงามนี่น่ะอยู่นี่ โคตร คุณได้ตั้งปักหลายคุณน่ะ งาม ผักเสียนก่อนนี่งามงามพี่น้อง เก็บเอาก่อน งามคักงามแน่เนาะคุณนะ ขึ้นใหม่ๆอยู่คุณนะอ่อนๆอยู่ คั้นส้ม เด็ดเอาโลด งามคักงามแน่เนาะ อ่อนๆนี่นี่ ขึ้นใหม่ๆอยู่ หรือเมืองปลานี่แฮงงามคัก ป๊าด เก็บ เสียนถือฝนเพิ่นได้ขึ้นใหม่พี่น้อง อุ้ย ไปคั้นส้มแซ่บๆเด้อนี่พี่น้องจังซี่นะ นี่ งามคักงามแน่เนาะพี่น้องโอ้ยซ่อนพุ่นนะ เขียวจนโหนอยู่เว้ย ไปก็ไปตากแดดไว้เพิ่นยุบแล้วเราก็คั้นส้มล้างล้างล้างน้ำพี่น้องย่องใส่ข้าว มันอ่อนมันสิแซ่บ งามคักงามแน่เนาะ เก็บเอาหลายพี่น้องเก็บไปพอได้ไปคั้น แล้วมันเบิดเราก็หาเก็บเอาใหม่จังซี้นะ ได้แล้วยุบจังซี้ <coughs> ได้หลายๆสิยุบลงได้น้อยๆเด้พี่น้องนี่ นี่ งามคักเนาะ เก็บอีกจักหน่อย นะ จนมัน มันถึงฝน ผักติ้วฝรั่ง ปาด มันขึ้นใหม่ เก็บเอาก่อนพี่น้อง ถอนเอาเลยตัวนี้ มันอ่อนอยู่เนาะ ตัดหญ้าเพิ่นจะขึ้นใหม่เนาะ ออกก่อน บ่ค่อยมีแล้วเด้เดี๋ยวนี้ เบิดยามเพิ่นแล้วเนาะ มีแต่เพิ่นออกดอก ไปหาเก็บดอกบ่ได้ ตัดถิ่มเบิด ติ้ว มันน่ะกอนึงงามๆ สดๆ เลย กอหนึ่ง ดึงเอา ส้มห่วยๆ คือใบขาม คือจั่งใบบักขาม ป๊าด กระถินฝรั่งขึ้นใหม่ เพิ่นตัดหญ้า โอ้ย เก็บไปกินกับตำส้มตำกันพี่น้อง เพิ่นตัดเด้นี่ นี่ ถ้าบ่ตัดบ่ขึ้นปานนี้ เบิดยามเพิ่นเหรอ โอ้ย ยายแม่ หมาน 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 อ่อนๆ อยู่ กระถินฝรั่งพี่น้อง ทุ่งนานี่เขาเจ้าตัดหญ้าออก เจ้าตัดแล้วเพิ่นผักขึ้น ผักติ้วก็ขึ้น กินกับส้มตำกับซุปหน่อไม้ส้มก็แซ่บเด้อพี่น้อง ปุ๊บ เด้อพี่น้องเก็บกระถินฝรั่งนำยายแม่ บ่ค่อยมีแล้วเด้ เดี๋ยวนี้หายากแล้วเด้พี่น้อง เพราะว่ามันเบิดยามเพิ่นแล้วเนาะ มาพ้อจุ่มหนึ่งนี่ งามคักนี่ ดึงเอาโลดเป็นหยังนี่ มันบ่แล้วง่ายดอก มาเด็ดเทื่อละอันนี้บ่พอง่ายดอก มันต้องเล่าจังซี่แหละ เก็บกระถินฝรั่งนี่ เดี๋ยวเราจั่งไปตัดออกเอาพุ้นน่ะ ทุกผักที่กินได้ โอ้ย งามคักเนาะอีแม่ข้อย นะ เก็บ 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 บ่ค่อยพ้อแล้ว คิดจั่งใดบุเลยมื้อนี้อยากย่างมาทางทุ่งนานี่ ไปเบิ่งก่อนนะว่าซั่น ถ้ามีผักให้เก็บหั้นนะ ข้อยก็เลยมาพี่น้องพุ้นน่ะ บ่ต้องหิต้องติมันดอก ผักกินได้เก็บเบิดเนาะ อ่อนๆ อยู่นี่พุ้นน่ะ คิดอยากอยู่เด้พี่น้อง มันบ่มี ไปหาเลาะอยู่ โอ้ย กินตำส้มได้ก็บ่ได้มีผักกระถินฝรั่งเนาะ ว่าม่วนกับ มันละแซ่บแท้พี่น้อง คือจั่งเฮากินถั่วนี่แหม ข้อยว่าคือจั่งกินถั่วนี่ ขึ้นใหม่ๆ อยู่เนาะ อ่อนๆ อยู่ เบิ่งจุ่มนี่กำลังขึ้นอ่อนๆ พี่น้อง เพิ่นตัดหญ้ากำลังขึ้นอยู่ทุ่งนานี่ หลายคักหลายแน่ น่ะ แม่นเบิด นี่ นี่ แม่นเบิดเด้นี่ กำลังขึ้นนี่ เบิดแล้วมาเก็บเอาพี่น้อง หลายคักโพด เบิดบ่อยาก มีแต่กระถินฝรั่งพุ้น เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พุ้น แม่นเบิดพุ้น เป็นทุ่งนานี่พี่น้อง งามให้ นี่ก็ตำส้มพุ้นน่ะ แม่นเบิดแล้วพุ้น ดอกเพิ่นนะ เจ้าตัดหญ้ามันขึ้นเนาะ เข้ามาแล้ว ทุ่งนาเก็บทั้งลม อ่อนอยู่เว้ยพุ้น หลายคือหยังนี่พุ้นน่ะ พุ้น พุ้นน่ะ แต่กระถินฝรั่ง พอแล้วพี่น้อง พุ้น ให้หลายเติบ ชาบกาบพี่น้องนี่ เฮ็ดสลัดกินก็ได้นะนี่ งามๆ อยู่ ส่วนมากสิพ้อเพิ่นแก่แล้ว อันนี้มันเพิ่นขึ้นใหม่ เก็บทุกผัก ได้เทิงหญ้า <laughs> ได้เทิงหญ้า ได้เทิงผัก ดอกเพิ่นกำลังขึ้นดอกนี่ ดอกเพิ่น กินสดเด้อพี่น้อง เฮ็ดสะดอกสลัดกิน ป๊าด พี่น้อง มาพ้อผักไผ่งามเลย เอาโลด มื้อนั้นนะ ข้อยไปเลาะทางพุ้น ข้อยไปเห็นยอดน้อยๆ เหี่ยวๆ แห้งๆ มันเบิดยามมันแล้วเนาะ บัดนี้มาเห็นทางนี้ โอ้ย งามให้ เอาก่อน ขมเด้พี่น้อง ขม ขม ขมกับขมแซ่บ ขม คือหวานๆ ขมๆ จั่งซี้นะพี่น้อง กินแซ่บเด้ มีประโยชน์พร้อม งามไหม ลวกกินกับป่น เก็บซุแนวผักที่กินได้พี่น้อง มันอ่อนอยู่นี่ ป๊าด หลายเนาะ โดนเลยเด้ ข้อยบ่ได้มาทางนี้พี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่ อีแม่ข้อยเก็บเอาโลด แม่นเบิดพี่น้อง ดัวดัวอยู่ มันไปแก่บ่ได้กินแล้วนี่ เป็นลวก งามคัก ป่าอันตึงอยู่ ป่าข้าวโพดเขาเจ้า เดี๋ยวเบิ่ง งามโพดงามโพ กอเดียวได้แกงเลยนี่พี่น้อง เก็บเอาก่อน ฟันสิงโต เก็บซุปผักที่กินได้ น้อยนักน้อยหนาสิไปเจองามๆ ปานนี้พี่น้องจ้า โอ้ย แกงแทนขี้เหล็กก็ได้เด้นี่ แกงใส่กอกใส่ไก่ นั่น งามคักงามแน่เนาะ โอ้ย เก็บทุกผักที่กินได้ ยังผู้ใดยังบ่เคยกินก็อย่าสู่ฟ้าวเก็บกินหลายเด้อพี่น้อง ทุกผอกทุกผัก ยายเมสิแนะนำ เอาไปลองซิมๆ เบิ่งก่อน เกิดมันแพ้มามันลำบาก เออ บางคนก็แพ้ผอกแพ้ผักเด้พี่น้องจ้า ยายเมเคยกินเด้นี่ ยังเก็บยังกิน พอละ หาแนวใหม่บัดนี้ ยอดพวงไข่มุกพี่น้อง หมุนนะหมุนไปทางพุ่นนะ โอ้ย ลมลมแหม นี่สะเดาฝรั่งเอาก่อนพี่น้อง บ่ค่อยมีแล้วเด้เดี๋ยวนี้ นะ สะเดาฝรั่ง โอ้ย อีหลีเติบกับบ่พอเด้ เอาไปลวกกิน หวานเป็นลม ขมเป็นยา ให้กินหลายเด้อพี่น้อง มันยาระบาย คือกันแหละกับอันยอดพวงไข่มุกนี่ ความขมของเพิ่นนี่พี่น้องนี่ <laughs> โอ้ย งามให้นี่